สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ ซึ่งล่าสุดนะฮะหวยลาวออก ห้าห้า ออกแบบนี้นะฮะก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ถ้าหวยลาวออก ห้าห้า ซื้อเด่น ห้า เด่น หก ไว้นะครับ จากเท่าที่ดูสถิติมาไม่มามีไม่มีอ่ะมาดูสถิตินะครับ ซึ่งในล่าสุดนะครับเนาะอ่ะหวยลาวพัฒนานะครับ ออกไปนี่ก็เอางวดก่อนมาด้วยนะฮะเป็นสี่ สี่ศูนย์สองแปดหนึ่งศูนย์ถัดมาเป็นสามศูนย์ ห้าห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในที่ออกเจ็ดห้านะครับ ไปดูในก่อนหน้านี้นะครับที่ออกห้าห้าเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าศูนย์ สี่แปดนะครับ แล้วก็ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เจ็ดห้าถัดมานะครับ อ๋อนะครับ นี่ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ ต้องเป็นห้าห้านะครับ เป็นสามหนึ่งนะฮะขออภัยสามหนึ่งหก หกหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็เจ็ด สองหนึ่งหนึ่งห้าห้าถัดมานะครับเป็นสามแปด สามห้าเก้าแปดนี่แหละครับนี่ออกห้าห้าล่างแต่นี่ออกบนนะครับ ไปดูในก่อนหน้านี้นะครับ มีออกห้าห้านะครับ ก็จะเป็นในที่ในหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สองห้าสี่ เจ็ดสี่ห้าห้าหนึ่งสี่อ่ะเนี่ยอันนี้ออกห้าห้าล่างเหมือนกันเลยนะครับ กับในล่าสุด ถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ในสามศูนย์ ห้าสี่เจ็ดสาม นี่นะครับเนี่ยมีสี่อ่ามีห้ามีสามเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองช่วงที่หลังจากเลขออกห้าห้าไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะครับเนาะที่ออกห้าห้านะแต่ก็ออกห้าห้าบนนะฮะ ห้าห้าบนนี่ออกเยอะนะครับเก้า หนึ่งเก้าสี่ เก้าเจ็ดสาม ถัดมาเป็นเจ็ด ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าห้าเนี่ยเออออกห้าห้าบนอีกแล้วถัดมานะครับเป็นสี่ สองหกสี่สี่หก นะครับ นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยังยังออกห้าห้าบนอยู่นะครับ ไปดูอีกนะฮะก็ยังเป็นห้าห้าบน นะครับ ก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ ห้า แปด สาม ศูนย์ สาม ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า ห้า สอง สาม ห้า ห้า นี่เออเนี่ยก็ยังเป็นห้า ห้าบนนะครับถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สี่ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ อ่านะครับ ก็เท่าที่ดูสถิติแล้วนะครับ เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับที่ผมบอกว่ามีห้ามีหกนะครับนี่มีห้า ห้า มีหก ในหก นั่นแหละนะครับเนาะอ่ะไปดูอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะเลขออกห้าห้าล่างนี่นะฮะออกไปในที่ในหก หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง ถัดมานะครับเป็นศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะฮะถัดมาก็จะเป็นที่ในหนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ สอง นี่อันนี้ก็ออกช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ นี่เจ็ดห้าห้าห้าเนี่ย เจ็ดห้าห้าห้าเนี่ย งวดถัดไปนี่จะออกอยู่ในตรงนี้ไหมเพราะว่ามันงวดใกล้ๆเคียงกัน และนี่ก็จะเป็นสถิตินะฮะเลขที่ออกห้าห้านะงวดถัดมานะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับ นี่มีห้า มีหก มีหก มีห้า มีห้า นะครับก็แสดงว่าเด่น ห้า หกนะครับติดเด่นห้าเด่นหกไว้ในที่ใน ล่าง เนาะนี่ ห้ามา ล่าง ห้าก็มาล่างแต่ในหลักสิบอันนี้หกมาในหลักสิบ อันนี้หกก็มาในหลักสิบ อันนี้ห้า ห้ามาในหลักหน่วย นี่แหละนะครับเนาะ ห้ากับหกนะครับ ก็ แสดงว่าห้ากับหกแต่มันมีตรงจุดเนี้ย นะครับจุดนี้ถ้านำมานะครับ นำมาเพิ่มแต้มนะก็ได้เลขเด่นเหมือนกันนะครับ นี่ เอาหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยบนงวดที่จะก่อนออกห้าห้านะครับล่าสุดก็ต้องเป็นศูนย์ นำตรงนี้ไปเพิ่มแต้มจะได้เลขเด่น อ่ะลองดูนะครับเก้าเนาะเก้าเพิ่มไปเป็นศูนย์นี่มาเก้า สี่เพิ่มไปเป็นห้า นี่มาทั้งสี่ทั้งห้า สามเพิ่มไปเป็นสี่นี่ นี่อาจจะมาจับกับชุดนี้ก็ได้นี่หกสี่ สาม นะครับเพิ่มไปเป็นสี่ นี่มาสามนี่อาจจะมาจับกับชุดนี้ก็ได้เนี่ย สองช่วงเนี่ย หกสี่หกสามเนี่ยเนี่ยมาจับกับตรงนี้ แล้วก็ในตรงนี้สองนะครับ เพิ่มแต้มไปเป็นสามอ่ะแต่ตรงนี้จับไม่ได้แต่มันมาเลขเด่นสอง นั่นแหละนะครับ ตัวเด่นในชุดนี้นะครับเอาไปจับกับตัวไหนซึ่งเอาไปจับกับในตรงนี้นะครับก็คือใกล้กันเลยนะครับในหลักสิบ นี่ อันนี้เป็นหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นห้า วันนี้เป็นเจ็ด อันนี้เป็นศูนย์ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับก็คือจะนำไปจับไป ลดแต้มนะครับ ลดแต้มนะลดแต้มก็เป็นหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดเนี่ย ซึ่งจะมาจับกันกับสองกับสามเนี่ยในชุดเด่นช่วงนี้ นี่ก็มาศูนย์ สอง นี่เห็นไหมครับ ช่วงนี้เหมือนกันนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หกนี่ลดแต้ม ผลออกหก สาม นะครับ หนึ่ง ศูนย์ หก สามอ่ะนี่สาม หก นี่ มาล่าง ถัดมาในตรงนี้เหมือนกันเจ็ดลดแต้มไปหก ห้า สี่ สามก็คือลดมาให้ได้ห้าตัวเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย ก็ชุดนี้มาจากชุดนี้ผลออกหก สี่ สี่ หกนะครับนี่ อ่ามาทั้งบนทั้งล่างเลย ช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้าตัวเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ผลออกห้า สี่นี่ แล้วก็ในช่วงตรงนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด นะครับก็จะจับกันกับชุดนี้นี่ก็มาเก้า แปด นี่เก้า แปด ล่าสุดนะฮะล่าสุดก็แสดงว่านำตังตรงในหลักสิบก็คือหนึ่ง ลดแต้มศูนย์ เก้า แปด เจ็ด จับคู่กันชุดเด่นของชุดนี้นะครับก็จะได้ในที่ในศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ อ่ะซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเนาะอืม หรือเอาตัวนี้มาจับเผื่อจะได้สามตัวนะครับ ถ้าห้า หก มาล่างนะครับตรงนี้ไม่มีห้า หกก็แสดงว่าชุดนี้ น่าจะมาบนหรือเปล่านะครับ อ่ะมาจะมาบนนะครับซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับท่านไหนที่ชอบนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับนั่นแหละหรือใครอยากจะ รูดห้ารูดหกนะครับเนาะรูดห้ารูดหกก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็นำไปพิจารณากันนะครับและนี่ก็จะเป็นหวยลาวนะครับที่ออกห้า ห้า ห้า ห้าออก เลขนี้นำสูตรนี้ไปใช้ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาก็ขอให้โชคดีถูกหวยลาวในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับศุกร์ที่ยี่สิบสองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ